สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนะคะดวงรายเดือนของคุณนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะคะมิถุนากับกรกฎานะคะหนำใจ2เดือนไปเลยนะคะซึ่งเรามาดูกันว่าข่าวดีใดนะคะหรือสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะเราก็จะเปิดไพ่กันเยอะมากนะคะเนื่องจากเป็น2เดือนเต็มๆเลยนะคะขอโทษทีที่ออก เดือนมิถุนายนช้าไปนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารวบยอดกันนะคะทั้ง2เดือนมิถุนากรกฎานะคะสิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นบ้างแบบละเอียดเลยนะคะดูดวงแทบส่วนตัวไปเลยนะคะอ่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะรุ่นที่11นะคะได้เปิดสมัครนะคะหรือว่าเปิดรับลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้เป็นต้นไปนะคะรับจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็ คอร์สรุ่น Master Universe ที่11ของเรานะคะก็จะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่รุ่นที่9มาแล้วนะคะ คุณจะได้อะไรบ้างนะคะคุณจะได้นะคะตำราเรียนนะคะและคุณนะคะก็จะได้ไพ่นะคะ New Beginning นะคะสำหรับ การฝึกฝนนะคะ1สำรับด้วยนะคะในเนื้อหาของเราจะประกอบด้วยนะคะการเรียนการสอนเนี่ยเกือบ4วันด้วยกันนะคะ3วันนะคะในตารางเรียนอีก1วันก็คือวัน follow up นะคะ3วันนี้นะคะก็จะตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะที่ 7 8 9 กรกฎาคม 2566 นะคะดังนั้นนะคะถ้าใครสนใจนะคะเช็คเวลาตัวเองดีๆนะคะแล้วทักหาแอดมินได้นะคะแล้วก็ขอรายละเอียดนะคะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะจากแอดมินนะคะเนื้อหาของเรานะคะก็จะเข้มข้นนะคะมีอะไรพิเศษบ้างคุณนะคะเรียนเสร็จคุณจะดูดวงเป็นเลยนะคะและก็ได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะแต่ต้องเข้าเรียนนะคะ ดูดวงเป็นยังไงนะคะดูเสร็จดูดวงเป็นนะคะ รู้วิธีการคำนวณหานะคะ คำตอบออกมานะคะดวงทั่วไป general reading ดวงความรักนะคะรวมไปถึงการอ่านไพ่เล่าเรื่องนะคะหรือ การหาสัญลักษณ์นะคะหาวันเดือนหาปีหรือว่าหา inner ของบุคคลนะคะหรือการหาทิศหาเลขมงคลนะคะรวมไปถึงหาประเทศด้วยนะคะหาประเทศด้วยนะคะแล้วดูไพ่ยังไงนะคะให้รู้ว่าดวงดีหรือไม่ดีนะคะ ช่วงที่ดีที่สุดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยวันมงคลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดือนไหนดีที่สุดอะไรเงี้ยคือ ไม่มีกักนะคะให้เต็มที่ Exclusive อยู่ในนี้เลยนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคุณนะคะจะได้คลิปเตรียมนะคะไปเตรียมตัวนะคะคลิปจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะคะคือจัดทำเพื่อการเรียนการสอนนะคะให้คุณได้ไปแบบไปฟังนะคะแล้วก็ ทวนความหมายนะคะก่อนเข้าเรียนนะคะแล้วเวลาเรียนเราก็จะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะในคอร์สนี้ก็จะมีการนะคะเรียนจักระด้วยนะคะจักระนี้เราจะหาได้ยังไงจากการอ่านไพ่ทาโร่นะคะจักระใดมีความเกี่ยวข้องแล้วสำคัญอะไรยังไงด้วยเช่นกันนะคะต้องบอกว่าหมอโบตั้งใจสอนมากๆดังนั้นถ้า คนที่มาสมัครนะคะก็ขอให้เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มีคลื่นพลังที่ตรงกันนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะ รับสารรับข้อมูลนะคะแลกเปลี่ยนกันเนาะ ถือว่าสินเสมอแล้วเจอกันนะคะมาในเวลาที่พร้อมเนาะทุกอย่างมีจังหวะของมันนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีอะไรพิเศษอีกนะคะนอกเหนือจากนี้ เรียนบอกไปแล้วนะคะเรียนเดือนกรกฎาคมนะคะดังนั้นไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะคือเรียนเสร็จคุณสามารถดูดวงเป็นหรือคุณจะไปทำแพลตฟอร์มนะคะหรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะดูดวงด้วยตัวเองดูดวงให้คนอื่นหรือสาย healing healer ก็ได้นะคะหรือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดูดวงคุณสามารถช่วยนะคะในการนำทางตัวเอง guideline ตัวเอง healing ตัวเองได้เช่นกันนะคะเรียนรู้ไปด้วยกันนะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพื้นที่ที่ได้โปรโมทนะคะเจอกันนะคะในรายละเอียดหรือว่าในคลิปได้ไม่ใช่สิ <laughs> เจอกันนะคะในหลักสูตรได้สำหรับคนที่สนใจโอเคค่ะไปชมคลิปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ นะคะตลอดระยะเวลาการสอนนะคะก็จะมีการอัดคลิปไว้ให้นะคะให้คุณไปทบทวนด้วยนะคะสนใจก็สมัครหรือสอบถามแอดมินมาได้นะคะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ มาดูเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์กันนะคะดวงของคุณมิถุนากรกฎานะคะโชคชะตาวาสนาของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ผ่านการนำทางมีสิ่งดีใดเกิดขึ้นบ้างเนาะ เปิดไพ่สดๆนะคะใครที่แชร์สดก็แชร์สดไปด้วยกันเนาะ โอ้โห ขึ้นมา3เหรียญเลย ใช่นะคะ3เหรียญไม่ใช่3เหรียญดี <laughs> 3ถ้วยนะคะ3เหรียญนั่นแหละโทษทีทำไมตัวหนังสือ ไม่ค่อยชัด ตัวหนังสือเล็กมากนะคะ3เหรียญนะคะแล้วก็ มาด้วย ต้องนับเอานะ5เหรียญ Hierophant ไพ่สำรับนี้เขาสวยนะแต่ตัวหนังสือเขาอาจจะแบบ ตัวหนังสือเขาก็สวยอะค่ะ แต่ว่ามันเล็กสำหรับคนตาไม่ดี <laughs> เฮ้อเอา <laughs> นะคะ อันนี้คืออะไร Two of Swords นะคะ Two of Swords Three of Wands ว้าว คุณน่าจะมี offer อะไรบางอย่างมานะคะ หรือการที่เราไปประชุมไป meeting นะคะ หรือว่าไปหาข้อตกลง หรือมี offer เกี่ยวกับ มีข้อเสนออะไรบางอย่างเข้ามา แล้วคุณมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ กับข่าวดีกับข้อเสนอนั้นนะคะ ซึ่งมันทำให้ช่วงจังหวะเนี้ยเหมือนมีข่าวดีมา เราตัดสินใจแล้วเรากำลังดิวกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอผลงานนะคะ หรือรวมไปถึงการประชุมการ meeting หรือว่าการได้รับการ support ที่ดีมากทั้งงานทั้งเงินนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ Page of Pentacles นะคะ Six of Wands หมอโบชอบใบนี้มาก สวยมั่นใจ <laughs> สวยมั่นใจแล้วก็ชัยชนะชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เลิศมากนะคะ ความสำเร็จมา คนที่เกิดวันเสาร์ โอกาสมา งานเงินนะคะ งานเงินมีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันเสาร์ โอ้โห Queen of Wands มา งานโดดเด่นมากเลย การงานการเรียนนะคะ รองลงมาเป็นการเงินนะคะ โดดเด่น อ่ะ เหรียญด้วย บางคนมีการศึกษาอะไรบางอย่าง การเล่าเรียนการศึกษานะคะ การหาความรู้นะคะ เป็นเชิงเกี่ยวกับการศึกษาขึ้นมา 2-3 ใบเลยทีเดียว นะคะ เดี๋ยวขอเสริมเนาะ ชาววันเสาร์นะคะ สิ่งที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือความเมตตานะคะ หรือว่าการเอ็นดูจาก คนใจดีอ่ะ หรือว่าคนที่เขาแบบ อยู่ใน ทำงานสายความช่วยเหลือนะคะ light worker อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกำลังจะได้ไปช่วยใครก็ได้นะ ปิดทองหลังพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย Hermit ขึ้นมา The Chariot ขึ้นมา Transformation บางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ในช่วง2เดือนนี้ มิถุนากรกฎาเดินทางด้วยนะคะ Soul Searching นะคะ Love ของคุณ Past Life Relationship Love Yourself นะคะ ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบเสริมนะคะ จากเด็กนี้ สมายา พูลัม มาริมา มาริมา หมายความว่าอะไร <laughs> Mother of all Mother นะคะ โอ้โห อันนี้จะต้องมีที่มา มีตำนานแน่นอนเลยนะคะ อาจจะเป็นปรางของพระนางใดพระนางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหมอบัวจะแปลให้นะคะ พระพิฆเนศนะคะ 3 ใบ Personal Transformation ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ Openness นะ Beginning ขึ้นมาค่ะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เต็มพอดี เต็มโต๊ะ เต็มหน้าจอพอดีนะคะ <laughs> อัดแน่นไปด้วยความแบบละเอียดนะคะ ทั้ง2เดือนจุใจไปเลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มที่หน้าที่การงานก่อนแล้วกันนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยดวงดีนะคะใน2เดือนนี้มิถุนากรกฎา นะ มีโอกาสมีข่าวดีมีชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ ชื่อเสียง ขึ้นมาแถมได้รับการ support ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ควรระวังเนี่ยก็คืออย่าไปเชื่อใจคนง่ายนะคะ จากความสงสารของตัวเอง บางทีความใจดีของเราอาจจะทำร้ายเราเองก็ได้นะคะ รู้จักดีกับรู้จักนานไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> โอเค เอาละค่ะ คนที่ว่างงานมีโอกาสจะได้งานไหมนะคะ ใน2เดือนนี้มีแน่นอน มาแบบไหนขอดูหน่อย คุณเครียดมากเลยเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องงานคุณเครียดเครียด คนที่ว่างงานนะคะ เครียดกังวลใจนะคะ มาจากผู้ใหญ่หรือผู้ชายที่มีอายุมากกว่าคุณจะช่วยเหลือคุณได้ หรือเจ้านายเก่าก็ได้นะคะ คุณพ่อเจ้านายเก่าพี่ชายเพื่อนหรือคนที่มีศักยภาพนะคะ จะช่วยคุณในเรื่องของการงานได้เนาะ มีโอกาสได้งานนะคะ ช่วงไหนน่าจะเป็นช่วง ช่วงนี้ล่ะค่ะ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปเลยนะคะแต่ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะบอกว่าช่วงวันไหนนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะเป็นจังหวะที่ดีมากในเรื่องของ ความสำเร็จนะคะในหน้าที่ของคุณในสิ่งที่คุณได้รับการมอบหมายหรือว่าคุณอาจจะได้รับแบบโปรเจกต์มาใหม่นะคะกำลังประชุมกำลังตกลงอะไรกันอยู่นะคะมีแบบการดีลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของงานประจำอย่างเงี้ยนะคะงานที่เราทำอยู่ก็ดีนะคะ มีทีมงานที่ดีนะคะช่วย support เรานะคะใน2เดือนนี้นะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่สิ่งที่ควรแต่หมอบอกว่าเหมือนคุณจะได้เข้าไปแก้ไขงานอะไรที่มันเคยผิดพลาดมาก่อนน่ะ ได้ให้คำปรึกษาเขาได้แบบไกด์เขาได้เป็นแบบหนึ่งในนั้นในเรื่องของการทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้แบบ โชว์ออกมาถึงศักยภาพของคุณนะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะถือว่าดีนะคะงานประจำราบรื่นอยู่แต่สิ่งที่ติดขัดๆน่าจะเป็นในเรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองที่เราเอาที่จะไปแก้ไขอะแต่มันเป็นงานของเรานะคะแต่มันต้องทำเป็นทีมนะคะ มันจะต้องทำเป็นทีมนะคะแต่ว่ามีกูรูมี คนให้ความช่วยเหลือนะคะมีเขาเรียกอะไรนะปรึกษาหารือ นะคะเป็นในทิศทางที่ดีได้นะคะ งานประจำ โอ้ The Lover ขึ้นมา <laughs> งานประจำเนี่ยบางคนบางท่านน่าจะทำ2งานนะคะควบคู่กันไปคนที่มีงานประจำอยู่อาจจะมีงานเสริมด้วยก็ได้นะคะ คุณทำหลายอย่างแต่สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามคุณประสบความสำเร็จแน่นะคะใน2เดือนนี้เกี่ยวกับการงานของคุณนะคะทีนี้มาในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวนะคะหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงแบบ ไม่ใช่สิความรับผิดชอบ นายตัวเองหรือเจ้าของกิจการนะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่า มีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นมาก นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีไพ่ที่ส่งเสริมมานะคะทั้ง3ใบเลยนะคะอย่างเช่น The Star นะคะ Six of Wands นะคะขึ้นมา แล้วก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่ในเรื่องของความรุ่งเรืองนะคะใช่ไหม ไม่ใช่แค่ความรุ่งเรืองสิมันเป็นชัยชนะด้วยมันเป็นชื่อเสียงด้วยนะคะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของคุณน่ะ สมมุติว่างานคุณก็จะเป็นที่รู้จักนะคะอาจจะได้เพิ่มค่าจ้างถ้าคุณทำงานประจำแต่ถ้าทำแบบธุรกิจส่วนตัว ไม่ใช่แค่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนงานประจำ แล้วแหละแต่มันมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในนั้นนะคะความรุ่งเรืองเกิดขึ้นในนั้นซึ่งสิ่งนี้คุณอาจจะได้เริ่มนะคะในช่วงเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนี่แหละ กำลังเริ่มเลยเนี่ยนะคะ นะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะทุกๆ status นะคะดีรุ่งเรืองหมดนะคะ โอเค เมื่อกี้เปิดอะไรอ่ะขอเปิดอันนี้ แต่ต้องระวังในเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรือว่าอีโก้เพราะว่าเราอาจจะทำร่วมกับคนอื่นนะคะดังนั้นก็จะต้องให้อยู่ในความเป็นแบบ อย่า ระวังในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยเช่นกันนะคะ ใช่ระวังในเรื่องของผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับเงินนะคะการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะสิ่งนี้ควรระวังแต่อีกหนึ่งสิ่งหมอบัวรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลระวังข้อมูลรั่วไหลหรือมีใครมาสอดมาส่องข้อมูลคุณมาทำตามคุณเนี่ยต้องระวังกันไว้ดีกว่าแก้นะคะแต่คุณก็ทำงานหนักนะแต่การทำงานหนักของคุณคุณประสบความสำเร็จมากนะคะ สำหรับธุรกิจของคุณเนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นนะคะ โอเค เงินล่ะ เงินนะคะไพ่เงินมาได้รับการ support นะคะสามเหรียญนี่มันดีมากๆนะคะ การเงินของคุณนะคะมีในเรื่องของ มันถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่นะก่อนหน้านี้มันก็ดีด้วยซ้ำนะคะ มันเริ่มดีขึ้นมานะคะการเงินของคุณคุณจะมีมากขึ้นนะคะ จะได้เงินเยอะอะแล้วก็สามารถที่จะแบบนำเงินนั้นนะมาทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็ไพ่เสริมขึ้นมาการเงินดีๆนะคะ สามเหรียญนี้ได้รับการ support นะคะที่ดีจากจักรวาลในเรื่องของเงินด้วย นะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประกบกันไปเนี่ยคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับงานเงินของคุณเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของทั้งเงินทั้งงานรวมกันเนี่ยคุณมีพื้นฐานนะคะอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ของชีวิตของคุณนะคะคุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะและในไม่ช้าคุณจะพบว่าเงินของคุณมันมากขึ้นมันเพิ่มพูนมากขึ้นงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่ม นะคะแล้วเงินก็เพิ่มเช่นกันนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆดังนั้น คุณอาจจะ เรียนอะไรบางอย่างนะคะจะมีการเรียนเพิ่มเติมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบมีความรู้ มากขึ้นนะคะกับสิ่งที่คุณทำก็ได้นะ ในเรื่องของธุรกิจบอกแล้วนะคะว่า มันเกี่ยวข้องกับจิตใจด้วยนะคะ ความสงบความอดทนของคุณอย่างเงี้ย จะเป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยยั่งยืนได้ในธุรกิจของคุณ แล้วก็สามารถที่จะนำพาความรุ่งเรืองนะคะ กับธุรกิจการงานของคุณ เพราะว่าเหมือนคุณกำลังจะเริ่มต้นนะคะ เนี่ยช่วงปลาย ช่วงไหน ช่วงปลายเดือนเนี่ย คุณกำลังจะเริ่มต้นบางอย่างนะคะ อย่างเช่นธุรกิจของคุณ หรือคุณจะไปจับอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ จะต้องมีสตินะคะ การเริ่มต้นมันขึ้นมาหลายใบมากนะคะ ดังนั้นการที่เราเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยคุณมีพื้นฐานหรือว่าคุณวางแผนแล้วก็มีสตินะคะ ปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะ คุณจะสามารถที่จะแบบนำพาตัวเองนะคะ ไปถึงสิ่งที่คุณอยากจะไขว่คว้าได้ The Star มา The Victory Card มา โอ้โห สุดๆนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ชีวิตของคุณนะแบบเหมือนเสกเอาเลยนะคะ ดังนั้นสาย Manifest นะวันเสาร์นะคะ ใน2เดือนนี้นะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ ต่อมานะคะ ขอเพิ่ม3ใบเรื่องเงินเนาะ บางคนมีเกณฑ์ได้ใช้เงินเกี่ยวกับการโยกย้ายการเดินทางนะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่จะสร้างกิจการหรือว่า ทำธุรกิจนะคะ คุณกำลังจะเริ่มนะคะ กับตัวของตัวเองเพื่อสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ยืนยาวในอนาคตของคุณนะคะ โอเค ต่อมา ความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ Soul Searching ขึ้นมา Past Life ขึ้นมานะคะ Love Yourself ขึ้นมา บางคน เหมือน บางคนพลาดกับความรัก แต่ส่วนน้อยมาก น้อยมากนะคะ ที่คุณมีปัญหากับความรักนะคะสำหรับชาววันเสาร์2เดือนเนี้ยนะคะ ในมิถุนายนกรกฎาเนี่ยนะคะ แต่ว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นนะคะสำหรับสายโสดนะคะ คุณมีโอกาสอย่างมากที่ Soul Searching ของคุณนะคะกำลังแบบ เข้าไปสู่ในจังหวะที่ดีนะคะ อย่างเช่นคุณน่ะทำ self love หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดึงดูดมา แต่บางคนบางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีอย่างที่บอกไปถูกเทถูกหลอกมา เป็นจังหวะของคุณนะคะ ที่คุณจะรักตัวเองมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ความรักระวังให้ต้องระวังในเรื่องของ ทางเลือกที่ดีที่สุดหรือว่าการตัดสินใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์มาแล้ว นะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังดีๆกันกับการตัดสินใจกับความรักอย่างเงี้ย อันนี้ไพ่ขึ้นมาบอกนะคะ ก็คือแมสเสจจากตรงนี้ ทีนี้หมอโบจะขอดูความรักเสริม สำหรับคนโสดก่อน บางคนจะพบใครสักคนที่ศึกษาดูใจกันได้นะคะ บางคนกำลังจะ ศึกษากำลังจะดูใจกันนะคะในภายใน2เดือนนี้แหละ 1 2 3 4อ่ะการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะจะไปถึงขั้นที่จริงจังได้นะคะ หรือใครที่มีคอมมิตเมนต์อยู่นะคะก็จะแสดงออกมาถึงความจริงใจ คนนี้น่าจะเป็น past life ของคุณนะคะเนี่ย The Wheel of Fortune มา คนนี้เป็นพรหมลิขิตเป็น destiny ของคุณนะคะส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นไงบ้างนะคะ เหมือนคุณพยายาม ที่จะให้ความร่วมมือกันและกันนะคะกับการแก้ไขปัญหาหรือการช่วยเหลือกันนะคะใน2เดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะนะคะของความสัมพันธ์มันนิ่ง มันอาจจะต้องมาเติมเต็มอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยมันถูกแช่แข็งก็มีนะคะ แต่บางทีมันก็เป็นเรื่องปกตินะหมอบอกว่านะคะ มันขาดคำพูดที่หวานๆนะคะขาดคำพูดที่แบบสวยหรูแค่บางจังหวะเท่านั้นเองนะ โอเค past life ของคุณนะคะบางคนบางท่านอาจจะดิวอยู่กับใครเอ่ยนะคะ ธาตุดินนะคะคนที่จะเข้ามาภายใน2เดือนนี้เป็นธาตุดินก็ได้นะคะธาตุไฟก็ได้ อ่ะบางคนบางท่านกำลังดิวอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะกำลังดิวอยู่กับชาวธาตุน้ำอยู่ นะคะหรือคนเนี้ยเป็น past life ของคุณก็ได้แต่ถ้าใครที่โสดอยู่แล้วไม่มีใครค่ะหมอโบเขาคนนั้นนะคะเป็นธาตุไฟก็ได้ธาตุดินก็ได้ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเริ่มเข้มข้นขึ้น <laughs> จะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะคะ Four of Swords มีบางอย่างนะคะที่จะต้องเยียวยาหัวใจของกันและกันนะ มีบางอย่างที่ต้องเยียวยาหัวใจของกันและกันสำหรับคนที่ มีคู่อยู่ อาจจะเป็นเพราะการใส่ใจกันการดูแลกันนะคะเกิดขึ้นเพราะว่าคุณบ้างานพอสมควรนะคะ2เดือนนี้สำหรับชาววันเสาร์เนาะ ทีนี้มาดูวันที่ดีที่สุดของคุณก่อนนะ วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะก็จะมีมีหลายวันนะ มีวันพุธนะคะ วันอาทิตย์ มีวันอาทิตย์นะคะวันพุธ แล้วก็วันศุกร์ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วเลขมงคลของคุณนะคะภายใน2เดือนนี้มีเลขอะไรบ้าง ที่จริงวันของคุณมีดีแทบทุกวันนะ <laughs> มีวันอะไรอะเดี๋ยวไล่ให้ใหม่แล้วกันมีวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันพฤหัสนะคะ มีวันพุธด้วยมีวันจันทร์ด้วยนะคะเลิศ ส่วนตัวเลขนะ มีเลข8นะคะ มีเลข8ทำไมมีเลขเดียวอ่ะ มีเลข8นะคะทิศมงคลของคุณทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะเลขก็คือเลข8เลขเป็นเลข8นะ เลขมงคลของคุณ ถ้าจะหาอีกก็คือ มันก็จะมีเลข0 <laughs> มันจะมีเลข0กับเลข4ด้วยนะคะ มีเลข0มีเลข4อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับเลข8โอเค คำแนะนำนะคะหรือว่าเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแน่นอนคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นภายใน2เดือนนี้นะคะความสัมพันธ์การงานโปรเจกต์ต่างๆนานาการเริ่มต้นของคุณนะจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะภายใน2เดือนนี้ได้เดินทางไหมได้เดินทางมีโอกาสได้เดินทางอยู่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมมีการเริ่มต้นงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงย้ายเข้าสู่จุดหนึ่งที่มันโฟล์ขึ้นที่มันมีความมั่นคงขึ้นก้าวหน้าขึ้นในชีวิตนั่นเองนะคะ ให้สิ่งที่คุณควรทำก็คือเปิดใจค่ะ เปิดใจแล้วมันก็เป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอย่างเช่นปรับความคิดทัศนคตินะคะหรือมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วก็สร้างพลังแห่งศรัทธาของตัวเองนะคะ Open Net ก็คือเปิดใจที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่จะเข้ามานะคะ ถ้าเป็น สุขภาพนะคะมันไม่มีอะไรนะถ้าสิ่งที่ควรระวังก็อาจจะมีแค่กระเพาะ นะคะ กระเพาะอาหาร บางคนก็เป็นนะกระเพาะอาหารแล้วก็ เกี่ยวข้องกับ ข้อต่อกระดูกไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระบบเลือด เอ้าว่าแล้วอ่ะลืมอะไรอ่ะนี่ไง ลืมอันนี้นะคะ Self-care ของคุณ ออกไปเดินค่ะ บางคนก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้ร่างกายของคุณได้แบบได้ move ได้เคลื่อนไหวบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกอาการที่มันเกี่ยวข้องกับกระดูกไหล่คอเอวของคุณน่ะจะได้ดีขึ้นนะคะ music นะคะเป็นสิ่งที่ healing คุณด้วยเช่นกัน นะคะ music นะคะทำให้คุณอาจจะเพิ่มพลังหรือมีความคิดไอเดียที่แบบบรรเจิดเกิดขึ้นได้นะคะอีกหนึ่งสิ่งอ้าว การนวดบำบัดนะคะ นวดรักษานวดบำบัดนะคะถ้าคุณมีปัญหาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะโอเคนะคะกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณการ support นะคะ การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือทุกทิศทุกทาง ขอบคุณความสำเร็จโอกาสชัยชนะชื่อเสียง ความมั่งคั่งที่ฉันมีเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์ขอให้ทุกคนจงโชคดี ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ love ๆค่ะ